โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮิรนผู่คือเก่านะคะวันนี้ก็ได้ป้าเก่าป้าเดิมป้าเฮ็ดตะไคร่อันไกลอันแสนไกลโพ้นของเราอีก
ครับขี่มอไซค์เข้ามาครับเลิกๆอยู่นะ
แม่
นี่ มาเก็บกันเลยครับมื้อนี้ก็ได้
โพนแรก โพนแรกแข้งหมาของเรานะคะ ดอกนี้ก็สีได้เอาด้วยนี่ ดอกใหญ่ขนาดเลย
ตุ้มๆครับ มื้อนี้เว้นมื้อหนึ่งเอาไปรุ่นกัน
จ้า
เป็นจั่งใดมื้อนี้
เนาะ
ไปครับ
ดอกนี้ใหญ่ขนาดเลย
โอ้หอยเดือ
ใส่หอยเดือ
เนาะ นี่ดิ
โอ้ตัวใหญ่เลย
ได้อีกบ่
แม่อีกดอกหนึ่งต่อ งัดเข้ามาแต่เตอพูนเตอนั่นพูน
เต็งขอนไม้ขอนไม้เต็ง
คนไม้ติง ดอกนี้ก็ดี
ข้างทางครับหนึ่งดอก โอ้ แม่นอยู่บ่ มันบ่เคยได้จักเทื่อครับเงานี่
โอ้ นะ
แม่นไหมแม่นบ่
หอม อยู่ข้างโพนเลยปกติไม่เคยได้โพนนี่ โอ้เบิ่งกินค่ะ
โอ้โห มันจุจี้เป็นอันนี้ครับ สองดอกครับพ่นนี่ บานมาแล้ว
ดอกนี้
นี่
โอ้เสียงเขียดห้องนะ โอ้ขานะคือดันแท้
ให้โพนะดอกดูครับ ก็ดอกนี่
งามขนาดเลย โอ้ยคือกี่ขา นะยังนอนคดอยู่ โอ้
ที่ใต้ใบตองมันนะ
ไม่เห็นมันบ่
แม่น
ส่วนมากว่าผู้ไทยกับสาวผู้ไทยหาเห็ดจะไม่ค่อยได้เค ก็เลยเป็นดอกบานหลังเนาะ
ลอง
เป็นไร
ชักมีแนวกิน ได้บ่ พี่ครับดอกนี่อยู่ใต้โคน
<laughs>
สาวได้เห็นไว้ครับดอกนี้ ดอกงามหนึ่งโอ้ย
โอ้
เอ้า
ย แบ่งไปครึ่งนึงแล้วค่ะ
นี่อยู่นี่ครับดอกหนึ่ง
โอ้
เว้นไว้มือหนึ่งกระบานคือเก่า
มึงขา มาคู่มือเข้าไป แต่ว่าไข่ในท่อดอกเพราะว่าบานแต่เพิ่นบานแข็ง
บานคมโดมเนาะ มาคู่มือผมมีปิ่นนะเคยมาคู่มืออยู่
มันมีได้มันบ่
มันมีเติบ
ตาเท่านี้
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
มันเล็กกว่าไหนดอก
ดูคุณนะมีเลิกแต่ขา
หลายดอกอยู่ครับมองนี่เป็นใหญ่ๆ
ไม่ได้หอนซ้อมแล้วเฮา
นี่ ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่ ส่วน
งาม คักดอกนี้ก็ดีเนาะ
โอ
ว้าย
้
สวยงามขนาด
สองดอกนี้ครับ
บาด
นี่ครับ
มาเขียวคักเลย ขาไหม
สวยขนาดครับ
ยาวแท้
โอ้ดอกนี้ครับ
ไม่เห็นดอกเดียวได้ คุณมาเบิ่งฟังนี่
พูดก็มีบ่ โอ้
ตูมขนาดเลย
งามแท้
อู้นี่คุณมาเฝ้ากินแล้วบ่นี่ อู้กระลิงกระลิง มึงเนี่ยโกนละ
โอ้มันกินอิ่มแล้ว
ขาแต่ละปุ๊บปุ๊บอยู่โอ้ย คุณนะ
นี่ครับพอสิบ่ได้เฮานี่ละมื้อนี้ก็ได้ คนละดอกสองดอกอยู่
ไม่เห็นแต่ว่าดอกงามได้มั้ยนี่
เริ่มห่างแล้วครับเอายังต่อครับ
ไปต่อ ไปต่อ
ดอกหนึ่งครับ
สวยเลย
นี่ครับรีอยู่นี่ดอกหนึ่ง ปึ๊บ นี่ครับดอกหนึ่ง ตาดิ
ฮะ จองไว้แล้ว
จองไว้เลยบ่ ให้เบิ่งครับ โอ้ โคนนี่ครับเบิ่ง งามๆเลย
ปกติจะไปได้ฝั่งพุ้นเนาะ
สามดอกตุ่มๆเลยโอ้ย
สวยได้มื้อนี้เนาะเฮ็ดมั้งเนี่ย มีแต่ดอกงามๆ
โอ้สวย
มาเมื่อนั้นโพนนี้ เท่ากินนะคะ
มีกำลังพอดีครับนี่โอ้ปีงเด้เนาะซ้ำนี่เนาะ
ปิ้งตำแจ่วเลย ไม่ต้องตำเนาะ
นะครับ โคนนี่นะ
มาเธอเลยก็ไม่เคยผิดหวังนะคะคน
โอ้ยังดอกน้อยอยู่โอ้ดอกหนึ่งครับ
ฝั่งนั้นสาวผู้ไทยโปกไว้เห็นบอกว่า บ่ตองคนยกขึ้น
พกไว้นะดอกน้อยนะ
แห้งปุ๊กคือแห้งเปิด
นี่ดอกบาน เค็งๆพอดีครับดอกนี้
โอ้ยสวยขนาดเลย
ใหญ่
นี่เบอร์ตองสาวผู้ไทยปลูกไว้ โอ้ย
หอยก็มี นี่ดอก มือดอกตูมครับ เกือบเหยียบบางอย่างนั้นบ่เห็น พี่น้องเห็นบ่ครับนี่
นี่
ย่างกายแล้วงาน
บูขาไหม
มาเบิ่งครับนี่
โกนนี้สาวผู้ไทยบอกแล้วนะมื้อนั้น เป็นอีหลีนะคะคุณนะ สามดอกเลย
น่ะมีแต่ดอก
งามๆ
สวยๆครับ โอ้โห เบิดละบ่
นี่อีกบ่ โอ้
เบิดละสามดอกงามๆ ให้ตัดน้ำแล้ว
ได้ตัดน้ำแล้ว
สวยๆเลยครับ สองเลย
ค่อยได้เห็นนี่ <laughs>
วาดมองนี่นะ
มีแมนสองด้วย
สักดอกเลย
สาม
โอ้ดอกงามแท้ผม
คุณน่ะ ว้าย มือนี่ค่ะยัง อุ้ยคุณเลิกเถอะ
ง่ายเลย
แม่งเลือด นี่
อีกครั้งหนึ่ง
บ่าวผู้ไทยไม่เยอะผ่ามานะคะคนไม่ได้เห็นไหมคนว่า
โคนนี้
คนนี้นะคะ
โอ้ย ดอกงามอีกแล้วครับ เว้นไว้มือหนึ่งพอดีครับ ดอกกำลังบาน เค็งๆโคมๆพอดี
กลมดู ก็มีเห็นบางอย่างนี้เนาะ
บางไปโต เอา โคนนี่ก็ดอกหนึ่งครับ
เห็นเลยๆนะคะ
เออ ส่งเมื่อวันนี้ ดอกบานครับ มันเอาตาน้อยมา
นี่
มันจังเป็นตะติมอยู่
มันนั้นมีเต็ม
เมื่อนั้นน่ะตาใหญ่มันเลยบ่อยากเป็นตะติมครับ เป็นจังไดน้อโพนเห็นดอกน้อยบ่ได้มื้อนั้น
เปิดบ่
ใหญ่บ่
ไป
โอ้พูดดิ
มันมี
บ่ใหญ่
มีดอกน้อยกว่านี้
ยังน้อย
หลายดอกกว่านี้เลยเป็นไม้อีโหมน่ะ
เออ เอาไว้รอบหน้า ทางเลยครับนี่
เกือบแม่นรถเหยียบบางอย่างนี่
มอไซค์เกือบเหยียบ เหลียวเบิ่งแต่โพนมันทางซ้าย
โพนอยู่ทางพู้น
นี่ครับโพนเพิ่นอยู่นี่ เอาไปเหลียวเบิ่งแต่ทางนี้ ยังอยู่ดอกหนึ่งบ่ ดอกนั่นดิ
จักข้อยก็สงสัยอยู่ดอกนี้ก็เป็นห้อยเตะไป นี่เห็นบ่เป็นห้อยเตะแล้วก็เหยียบไป
โอ้ อันนั้นห้อยนั่นตัวนั่น ห้อยควายหวะ
โอ้ย ห้อยตีควาย
มันเป็นคนหรอก
ว่าอยู่คอมเมนต์ว่าคนมาต้องงันเอาเนาะ
ควายมันหลายนะ ดอกหนึ่งครับ คนนี่ คนนี่ครับสองดอกครับ บานบักใหญ่นี่
คุณนะ
บานพอดีเลยครับ
ตาเบาผู้ไทยที่ได้อันเจอกับบานนี่แหละ
เออ การดอกนี้
ทางนี้ได้บ่
จักมาให้เบิ่ง
มาบ่ต้องปิดไว้บ่นี่
เออ
เจ้าบ่
บ่
ไปเบิ่งดอกนี้ครับพี่น้อง เขาเบิ่งคือเบิ่งคือ ขาย่างลึกไป โอ้ คุณนะ ดอกผัดมีทันแดนี่เนาะ ยังกลมดูมอยู่เบิ่ง
เอาไป ดอกงาม
โอ้ย
แต่ไข่
นี่เป็นเผลอเลย
มันแข็งครับ โอ้ย ของใหญ่พร้อม สูงพร้อมครับ
ดอกเพิ่นน่ะ
ตูมๆเนาะ
โอ้ย
โอ้สวยเลย ย่างตามหาเครื่องเติบพล
หลงโทนบ่ ดอกนี้ พุ่น ดอกนี้นะพุ่น
อืม
โอ้ค่ะ
บานแล้วดอกนี้ ได้บ่
ได้อยู่ อันนั้นจ้อขาเพิ่นซื่อ โอ้ขา
อืม
มาลุ้นกันเฮ็ดหยังเจ้าวะ
เฮ็ดคายเฮ็ดดินละเด้อ
เฮ็ดดินค่อยวะ
เออเฮ็ดดินครับ
โอ้สมบูรณ์ขนาด นี่ หมานอยู่นะคะมื้อนี้
เออ
มีแต่ดอกงามๆเลย
แม่น
ถ้าฝนมีตกอะจะไคแหน่จักหน่อยอยู่
เออบ่คือมื้อก่อนนะ
แม่นเมื่อก่อนถ้าฝนตกโอ้ยทั้งเปียกทั้งหยัง
<laughs> ครับ ดินมันก็ฟุ้งขึ้นมาใส่ดอกมันใส่ขาใส่นั่นนะ
ล้างก็ล้างก็ล้างยะบ่ฮัดก็ฮัดบ่ต้องกินก็ดีบ่
เออ แม่น
ถ้าฝนมีตกแล้วไคแหน่แล้วเฮ็ดดอกงาม
ครับดอกงามโอ้ดอกแข็งพร้อม
ดอกบานก็ดอกแข็งนะคะ
คักอีหลีครับเฮ็ดไข่ปีนี้นะไข่กว่าปีกายนี่อยู่เนาะ
ใครก็ปีกายนี่หลายเท่าเลยนะคะว่าปีกายนี่สาวผู้ไทยมีค่อยได้เฮ็ดทางบ้านสาวผู้ไทย
อืม
แต่เฮ็ดละโงกบ้านสาวผู้ไทยก็มีหลายนะคะปีนี้
เอ้า มีหลาย ปีนี้เราก็ได้เทื่อหนึ่งเราก็ได้
เราก็ได้รอบหนึ่งเฮ็ดละโงก
รอบหนึ่ง เอ้ารอไปอีกพี่น้องเอ้ยน้ำหนาวก็รอไปอีกกัน
แม่
เออ ครับ
น้ำหนาวคุณยังมีใครได้ขึ้นไปเบิ่งเลย
ครับ2 อาทิตย์กว่าแล้ว
เฮิงเฮิงเฮิงอ้อเนาะเมยมาป่าไก่เลยได้
เออ
ป่าเฮ็ดไข่ของสาวผู้ไทยป่านี้คือแบบไก่แบบคนยางมีหอด
ครับขี่รถมา2-3โนนเด้บ่แม่นว่านั่นเด้ครับบ่แม่นว่า
แม่นี่แม่นมองเดียวแล้วได้หลายขนาดนี้นะคะ
หม้องเดียว ครับ เอา
ก็ไก่มีไก่จนว่าเฮ็ดไข่อะสาวผู้ไทยกับตามีหมาก็คือเท่าที่มา ไก่แห้งยางมีหอดอีหลีค่ะ
ครับ
อันนี้ก็
แต่ละโพนมันห่างกันครับเราต้องขี่มอไซค์ไปโพนหนึ่งไปโพนนั่นไปโน่นนั่นโน่นนั่น
แล้วก็ย่างลงไปอีก
ครับ หลายโนน บางโนนก็บ่เป็นมื้อนี้นะคือจะโหยกับปานนั้น
แม่นเฮ็ดเยอะวาย
อืม เยอะว่ายแต่ก็พอได้เล่มอยู่ครับเฮ็ดไข่นะมีเฮ็ดไข่นี่ล่ะ
ค่ะ
เนาะ
แม่น
เอาไว้มื้อหน้าครับจั่งพ้อกัน
จ้า
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ